ตอนนี้ลูกค้าจากลำปลายมาศก็มาแล้วนะครับโดยที่เดินนำหน้ามาก็จะเป็นคุณน้องวุฒิชัยนะครับด้านหลังก็เดี๋ยวขึ้นมาได้เลยครับขึ้นมาได้เลย ก็จะเป็นคุณพ่อดวงนะครับเป็นคุณเป็นคุณพ่อของคุณพี่ณชากรนะครับกับคุณพี่วิชัยเตียงนา ครับ คุณตาขึ้นมาด้วยก็ได้ครับ เอาธูปเก้าดอกให้คุณตากับคุณยายฝั่งนี้ ซึ่งนะครับ ขึ้นขึ้นมาได้เลยครับผมขึ้นมาได้เลย ขึ้นมาได้เลยครับถ้าคุณยายขึ้นไม่ได้คุณยายก็รอข้างล่างนะคุณตาขึ้นมาเลยคุณตาขึ้นมาเลยครับคุณตาขึ้นมาเลย นี่เก้าดอกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมวันนี้วันดีอธิษฐานเลยครับผมไหว้ขอพรเจ้าที่เจ้าทางเหมือนบ้านเราทำนั่นแหละ ก็หลักๆแล้วเหตุผลในการออกรถนะครับให้คุณคุณตาบ่นบ่นกับลูกสาวว่า เอ้ยรถเสียอีกแล้วเสียอีกแล้วอะไรเงี้ยจะซ่อม <laughs> ซ่อมหมดเยอะเกินนะ ก็เลยตัดสินใจฟาดเลยนะครับสี่ประตูดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ <laughs> ให้คุณตาเอารถใหม่ไปซื้อน้ำมัน นี่ครับเอาปักตรงนี้ได้เลยครับผม โอเคเดี๋ยวไปที่รถนะครับไปถ่ายรูปกันถ่ายรูปเสร็จเดี๋ยวแนะนำการใช้รถให้ เดี๋ยวถ่ายรูปที่รถครับเชิญครับผม เดี๋ยวคุณน้องวุฒิชัยถือดอกไม้นะ นี่โอเคครับ คุณพ่อกับคุณแม่อ่าน้องวุฒิชัยฝั่งนี้ก็ได้คุณพ่อคุณแม่ตรงนี้นะครับยืนตรงนี้เลย โอเคคุณพ่อถือกุญแจนะยืนข้างๆตรงนี้แหละครับพอละโอเคกำลังสวย โอโอ้ได้ได้ครับได้ได้เดี๋ยวพี่ต่ายจัดการโอเคครับผม อ่าเอาจากตรงไหนเอา พี่ต่ายว่าแยกนิดนึงให้คุณแม่ยืนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาดีจะได้เห็นป้ายแดงด้วย อ่ายืนคู่เอาคู่หลานคู่หลาน อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวมองกล้องนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองกดไลค์หน่อยครับผมรถใหม่ยอดเยี่ยม หมดหรือยังครับยังเหลือครับยังเหลือที่เป็นพวงเอาแขวนนะครับเนี่ยเอาแขวนตรงนี้ รูปเอารูปเอามาฝั่งนี้เลยก็ได้ครับมาวางเอามาให้คุณยายถือไว้เลยก็ได้ครับ โอ้ได้รูปเลยนี่เอาแขวนตรงนี้นะครับ วันนี้ดอกดาวเรืองของเราเนี่ยก็ถือว่าสวยมากๆ อืม โอเคแล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อลงมานั่งรอกับคุณแม่ลงมานั่งรอตรงที่พักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแนะนำการใช้รถกับน้องแป๊บหนึ่งไม่นานไม่นาน ตัวกระจกนะครับตัวนี้ เวลาที่ต้องการปรับกระจกมองข้างนะครับเนี่ยสังเกตดูเขาจะสามารถหมุนซ้ายหรือหมุนขวาได้แล้วก็จะมีแก๊กตรงกลาง ถ้าเราหมุนซ้ายเนี่ยแสดงว่าเราต้องการปรับฝั่งซ้ายนะครับโยกเลย ฝั่งซ้ายนะกระจกฝั่งซ้ายนะพอโยกเสร็จใช่ไหมครับ แก๊กไว้ตรงกลางคืนเขาจะไม่สามารถโยกได้แล้ว นะครับฝั่งขวาก็ทำเช่นเดียวกันนะครับสวิตช์ตรงนี้ก็คือพับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างนะครับถ้าต้องการกดพับกดด้านซ้าย เขาจะ อ่าเขาเรียกว่าพับเข้าหาตัวรถเนาะแต่ว่าถ้าต้องการให้กางออกก็กดตัวนี้นะครับ ล็อกประตูปลดล็อกประตู นะครับล็อกกระจก ถ้าเรากดตัวนี้นะครับ กระจกฝั่งผู้ขับขี่จะขึ้นลงได้ฝั่งเดียวนอกนั้นจะไม่สามารถขึ้นได้ นะครับแล้วก็ กระจกฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสาร ผู้ขับขี่ด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังนะแล้วก็รถเพิ่งติดฟิล์มไปเมื่อวานนะครับแบบแต่งด่วนเลยเพราะฉะนั้นประมาณสัก เจ็ดวัน ค่อยใช้กระจกเลื่อนขึ้นลงเนาะแล้วก็ เก้าอี้ปรับสูงต่ำได้ถ้าต้องการปรับตรงนี้เนาะฝั่งเนี้ยคือปรับสูงต่ำ นะครับแล้วก็ตัวนี้ปรับเอน ถ้าต้องการเลื่อนนะครับก็จะอยู่ตรงกลางตรงหว่างขาครับเลื่อนเบาะเลื่อนเข้าเลื่อนออก ครับตัวนี้ ปรับระดับไฟ นะครับถ้าสมมุติว่าช่วงนี้ถ้าเป็นหน้าเกษตรเนาะถ้ามีการบรรทุกบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยหน้ามันสูงแล้วไฟมันโดดก็มาปรับตัวนี้ ถ้าไม่มีบรรทุกก็เอามาไว้ที่ศูนย์คืนศูนย์ หนึ่ง สอง สามลองปรับดูให้เข้ากับหน้างาน นะครับแล้วก็ในส่วนของเปิดไฟนะครับเปิดไฟเนาะก็จะเป็นตัวนี้ไฟหรี่ ไฟหน้า ไฟตัดหมอก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ฝั่งนี้แต่ว่าตัวเนี้ย สวิตช์ไฟเลี้ยวอะครับถ้าสมมติเราแตะเบาๆนะหนึ่งครั้งไฟมันจะกระพริบสามทีก็คือมันเป็นไฟที่แจ้งเตือนไม่เปลี่ยนเลนเฉยๆแต่ต้องการเลี้ยวเลยเปิดให้สุดนะครับ เนาะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนจะเป็นฝั่งนี้ที่ปัดน้ำฝนเวลาที่จะเอาที่ปัดน้ำฝนเวลาล้างรถต้องการเช็ดกระจกอะครับ ต้องการเช็ดกระจกถ้าต้องการเอาใบปัดน้ำฝนขึ้นยกขึ้นถ้าเป็นรถเราที่ใช้สมัยก่อนมันสามารถยกขึ้นได้เลยถูกต้องไหมแต่ตัวนี้ก็คือให้เราปิดกุญแจนะ ปิดกุญแจแล้วกดตัวเนี้ยเนี่ยครับกดตัวเนี้ยเข้าหาพวงมาลัย ประมาณสักสองวิ ตัวใบปัดมันจะวิ่งขึ้นข้างบน แล้วเราถึงยกได้ นะครับเวลาที่จะเอาลงนะครับเราก็กดลงอย่างนี้ก็ได้ นะครับ นั่นแหละแล้วก็ตัวเกียร์เนาะตัวนี้หกเกียร์เดี๋ยวไปต่ายให้ดู จุดสังเกตนะครับว่ามันเข้าเกียร์ถอยหลังไหมก็คือเวลาที่เราเข้าแล้วนะครับรถเนี่ยเขาจะร้องตืดตืดตืดสามครั้งเรามีสัญญาณภาพนะครับ ขึ้นที่ด้านหลังอันนั้นก็คือแสดงว่าเราเข้าเกียร์ถอยหลังแต่ถ้าไม่ร้องไม่มีภาพขึ้นก็แสดงว่าเป็นเกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้เลย เข้าปกติแบบนี้เลย นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนั้นคือถอยหลังลองดูก็ได้ครับ ได้ไหมงงไหม
ถอยหลัง
อ่าถอยหลังหนึ่ง ก็ขึ้นเลย ครับแค่นั้นแหละ ครับ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือเนาะก็เอาขึ้นเอาลงได้อยู่เนาะนะครับเวลาจะกดนิดนึงนะครับแต่เวลาจะเอาขึ้นนะครับดึงขึ้นเลยไม่ต้องไปกดหัวนะดึงขึ้นเลยอ่าให้กระดังแป๊กๆเราจะได้รู้ว่าอ่าตึงมือขนาดไหนนะครับเนาะ อ่าเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์ เปิดน้ำยาแอร์ ปรับทิศทางตัวนี้นะเวลาเปิดนะครับสังเกตดูด้วยนะครับตัวนี้เราได้กดไหม เวลาสตาร์ทไฟตัวนี้ต้องเป็นสีขาวนะเนี่ยเล็กๆเนี่ยต้องเป็นสีขาวซึ่งน้ำยาแอร์จะออกแต่ว่าถ้าไม่เป็นสีขาวไม่มีน้ำยาแอร์ออกจะออกเฉพาะลมเท่านั้นเดี๋ยวจะว่าขับไปแล้วทำไมถึงไม่เย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เชื่อมต่อ Android Auto ค่ะเดี๋ยวลองเสียบ กุญแจแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจพี่ต่ายนิดนึงไม่ต้องสตาร์ทนะครับ เปิดสวิตช์ on เฉยๆ อีกแกรกนึง โอเคครับเนี่ย เวลาที่จะเชื่อมต่อหน้าจอใช่ไหมครับเนี่ย เขาจะมีการตั้งค่าเนี่ยการตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็จะมีคำว่าบลูทูธ เนี่ยเดี๋ยวพี่ต่ายดูนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มาเพิ่มอุปกรณ์นะแล้วก็ให้เขาค้นหาอุปกรณ์ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายชื่อโทรศัพท์ของเราปรากฏขึ้นมานะครับถ้ามีรายชื่อโทรศัพท์ปรากฏขึ้นมาเราก็แตะเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะให้ยืนยันทั้งหน้าจอนะครับแล้วก็ตัวโทรศัพท์ของเราแล้วก็กดยืนยันทั้งคู่แค่นั้นแหละนะครับหรือง่ายสุดนะครับ ช่องเสียบแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ก็ใช้สายเสียบได้เลยเดี๋ยวเขาเชื่อมต่อให้จะได้ทั้ง Android อ่า อ่าจะได้ว่าได้ทั้งตระกูล iOS และตระกูล Android เลยนะครับแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าต้องรู้เนาะจะเป็นตัวนี้ ด้านหลังนะครับเวลาที่จะใช้ตัวพวกเครื่องมือ นะครับเนี่ยเขาจะมีตัวนี้ มีให้ดึงตรงนี้นะครับเนี่ย ครับมีสายดึงเห็นไหม ปึ๊บ นี่ครับเนี่ย จะเป็นตัวแม่แรงเห็นไหม เครื่องมือถอดยางอะไหล่ยางอะไหล่จะอยู่ด้านท้ายรถนะ โอเคเดี๋ยว สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีบีบแตรสามครั้งแล้วออกได้เลยนะครับ คุณยายขึ้นเลยครับผม ดอก
ไม่ให้
นะดอกไม้สวยมากอันนี้เดี๋ยวไว้ที่รถด้านหลังก็ได้ครับคุณตา อืมอืม
คอยเวลาคอยเวลาคอย
สตาร์ทเครื่องไว้เลยก็ได้ครับ
เออเออแม่น
พอครบยี่สิบเก้าค่อย บีบแตรสามครั้งแล้วก็ออกเลย โอเคเช็ค แอร์เปิดยัง อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนะครับขออนุญาตนะ ปั๊บ อ่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่ลูกค้า ออกรถตามเลิกเท่านั้นเอง ยี่สิบเก้าครับผม นี่รถคู่ชีวิตของคุณตานะครับ ขอบคุณนะครับ ไม่ขายไม่ขายยังยังยังลูกสาวออกรถให้ใหม่คันนี้ก็ไม่ได้ขายนะยังทำใช้ต่ออีกไงลูกสาวบอกเออมันด้วยอายุการใช้งานนะรถจะดีแต่อายุการใช้งานนะครับก็ต้องมีการซ่อมบ้าง แต่คุณตาก็ยังรักแล้วก็เอาไว้อยู่